ครับคุณสามารถเลือกเป็นตัวแทนย่อยหรือ Distributor โดยการเปิดบิลกาแฟนะครับเพียงแค่ สิบ แพ็คเท่านั้นเอง คุณก็สามารถนะครับที่จะได้เข้าสู่การทำธุรกิจออนไลน์กับ ดิไอคอนกรุ๊ป เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับว่าการเป็นตัวแทนกับ ดิไอคอนกรุ๊ป เนี่ยคุณสามารถรับเครื่องมือออนไลน์มูลค่าหลักแสนได้ โดยที่ลงทุนเปิดบิลเพียงแค่ สิบ แพ็คเท่านั้นเองครับ นี่คือข้อดีที่ดีจริงๆ แต่ข้อเสียมีไหมมีครับสำหรับคนที่เริ่มต้นเป็นตัวแทนย่อย สิ่งที่คุณจะไม่ได้แน่ๆ นั่นก็คือ Forever Discount คุณจะไม่ได้เลยนะครับในข้อนี้ ส่วนอีกข้อหนึ่งคือเรื่องของการท่องเที่ยว คุณจะนับคะแนนท่องเที่ยวเฉพาะจากส่วนตัวคุณคนเดียวเท่านั้น แต่คุณจะไม่สามารถนะครับนับคะแนนท่องเที่ยวที่ส่งมาจากทีมขายของคุณได้เลย เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวก็อาจจะเป็นเรื่องยากครับ ถ้าคุณเลือกการเป็นแค่ตัวแทนย่อยครับ คุณสามารถจะมีขนาดธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับ ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นหุ้นส่วนรายย่อย หรือ Supervisor ของแบรนด์นั่นเองครับสำหรับการเป็น Supervisor คุณจะได้สิทธิพิเศษนะครับ เพิ่มเติมนอกเหนือจากเครื่องมือออนไลน์มูลค่าหลักแสน คุณยังสามารถไปเที่ยวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะเราสามารถนับคะแนนท่องเที่ยวจากทั้งส่วนตัวและทีมรวมกันได้ครับ มันก็เลยทำให้การท่องเที่ยวเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณครับ พร้อมทั้งคุณยังได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือ Forever Discount ส่วนลดพิเศษ มูลค่า สาม บาทต่อ หนึ่ง ที พี นะครับ หรือ สาม บาทต่อกล่องนั่นแหละ ที่จะมอบให้กับคุณตลอดไปครับ และความคุ้มค่าสูงสุดนะครับ นั่นก็คือเมื่อคุณตัดสินใจเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่กับ ดิไอคอนกรุ๊ป หรือเข้าร่วมในแบบ Dealer นั่นเองครับ คุณจะได้ Forever Discount นะครับ ห้า บาทต่อ หนึ่ง ที พี หรือ ห้า บาทต่อ หนึ่ง กล่องนั่นเองครับ และสำหรับคนที่ชอบเที่ยวทั้งในและต่างประเทศนะครับ การเป็น dealer จะทำให้คุณนับคะแนนท่องเที่ยวสะสมทั้งจากส่วนตัวและจากทีมทำให้คุณไปเที่ยวได้ง่ายกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าเลยครับ และพิเศษกว่านั้นนะครับ คุณจะได้รับการเชิดชูเกียรติอย่างสูงสุดนะครับ กับการเชิญเข้าสู่งานรับรางวัลผู้คนหลายพันคนนะครับ ขึ้นรับโล่ในฐานะ dealer รายใหม่ นอกจากนั้นคุณยังได้รับเชิญเข้าสู่คอร์ส วี ไอ พี Private Training เฉพาะ dealer เท่านั้นครับ ที่ได้เข้าเรียนในคอร์สมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแบบนี้ฟรีๆครับ